สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอินดี้สายชิวนะครับผมอยู่กันในเกม Gas Station Simulator นะครับผมวันนี้ก็ น่าเห็นช่องอื่นเขาเล่นกันไปนานแล้วนะ เราก็ อยากจะเล่นดูครับผมว่าการที่เราจะเปิดปั๊มเนี่ย มันต้องทำยังไงแล้วก็ต้องใช้อะไรนะในการลงทุน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ที่ไหนสักแห่งบนถนนหมายเลข 66 แล้วที่ไหนอ่ะ โอ้มันมีหมาพยักหน้าด้วย โอ้โคตรจับ ขณะนี้ ลุงจอนโจ๊กหมูได้ย้ายมาจากเมือง Amazing City เรากำลังตรงไปในรัฐฟลอริดา ล่องข้างหน้าไปเมืองชิคาโก ยังไม่มีหนทางที่เราจะไป อากาศค่อนข้างร้อน For sale เฮ้ยร้านนี้ขายดิ เขาขายดิ เดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยตอนนี้เราเป็นเจ้าของน้ำมันแล้วนะ2 ชั่วโมงต่อมา โอ้อยู่ไหนเนี่ย ตื่นมาก็มึนงงงงงวย อ๋อ ตรงนี้มันจุด save ครับผม มีอะไรบ้าง คลิกเพื่อหยิบ อ๋อ โอเค อันนี้มันหยิบของคลิกขวาเพื่อโยน โอเค ขยะ เราทำอะไรได้บ้างครับผม ตรงนี้ขยะ โอ้โห ขยะโคตรเยอะ หรือบางสิ่งบางอย่าง โยนได้ด้วยปุ่ม ให้ลงถังขยะ อ๋อ โอ้โหขั้นแรกก็คือ ทิ้งขยะ เอาขยะลงไปทิ้งนี่เอง ไปไปไป เอ้ย มันล็อกอะไรอย่างนี้เนี่ย อ๋อไม่ลงอีก ไม่ลงอีก เอาขยะทิ้ง ตอนแรกต้องทำความสะอาดก่อนครับผม โอเค แล้วก็จะไปที่เครื่องหมายคำถาม question ตรงนี้นะ เฮ้ย อ๋อ เอานี้ออก โอ้โห เอ้า แล้วไม่ลงถังอีก ไป เดี๋ยวขั้นแรกต้อง ทำความสะอาด บ้านก่อนนะ บ้านที่อยู่ออฟฟิศ ปั๊บ ใครมาตอกตะปูไว้เนี่ย โอ้โห มึง ตอกไว้แบบ โอ้ เข้าไปดูข้างในดิ เฮ้ย อันนี้คือ เราได้บ้านแล้วคือยังไงต่อเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหขยะโคตรเหม็น ตามหาสายไฟฟ้าแรงสูง และหาวิธีเปิดไฟฟ้า หาวิธีเปิดไฟเหรอตรงนี้มีกระแสไฟฟ้านี่ไงเครื่องปั่นไฟ ต้องทำยังไง เปิดไฟ ไอ้น้องร้านพร้อมเปิดแล้ว ระเบิดหรือเปล่า เฮ้ย รับสายที่ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์ มีคนโทรมา มีคนโทรมาเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปรับโทรศัพท์โหล
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
ขอแสดงความยินดีด้วย
You've heard my voice
การซื้อและการลงทุนของคุณ
5 minutes later.
โอเค มันก็บอกเชิงว่าแบบมันยินดีที่ว่าเราได้ที่ดินผืนนี้มาแล้วนะ ที่ดินนี้ผืนนี้ก็เป็นครอบครัวของเขานั่นแหละ นานแล้วที่ไม่ได้เจออะไรแบบนี้ ไอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย เครื่องคอมพิวเตอร์นี่หว่าใช้กันได้ป่ะ ขั้นแรก ต้องทำสถานี จุด ปั๊มน้ำมัน ตรวจสอบอีเมลบ่อยๆไปที่กล่องจดหมายอ๋อ มีคำทักทายจากฮาวดี้ครับผม ลุงจอนโจ๊กหมูต้องมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย กด F เหรอ อ๋อ เอาทำอะไรครับเอาทำอะไรเอาไปไถดิน อ้าว อ้าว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  แล้วเสือกไม่มีน้ำมันด้วยนะ มันให้เติมน้ำมัน มันให้เติมน้ำมันครับผมข้างหน้าน่าจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ ปั๊มเล็กขนาดย่อม เราก็ต้องมาข้างหลังนี้มาเติมน้ำมันใหม่คลิกแท็บเพื่อเอาถังน้ำมันออกมาแล้วก็ เติม โอเคถังเต็มแล้วไปที่รถ แท็กเจอร์จ๋าพี่มาแล้วไอ้น้องเฮ้ยอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ โอเคเติมน้ำมันเรียบร้อย ตรงนี้มี quest อยู่ คือต้องอ๋อ ต้องเอารถแทรกเตอร์มาดันทรายออกไปนะ โอเค โอเคโอเค โอ้โหโคตรกินน้ำมันเลยอ่ะ โอ้มึงโคตรแบบ ซดน้ำมันอ่ะ อีกกองหนึ่งอีกกองหนึ่ง โอเคมันให้คลิกขวาเพื่อทำให้เครื่องมันเย็นลงนะ ถ้าเกิดเครื่องร้อน ชิป E เพื่อใช้เทอร์โบ โอ้โห ปั๊บระวังระวังระวังป้ายระวังป้าย โอเคจอดไว้ข้างบ้านเรียบร้อย จอดแถวนี้แหละ แล้วก็เขาให้ไปทำ มันคืออะไรเนี่ย อ๋อปั๊มเปิดโอ้โหปั๊มเปิดแล้วโอเคเปิดร้านเปิดปั๊ม โอเคร้านเปิดแล้วครับผมคุณสามารถเปิดปิดปั๊มน้ำมันได้ตลอดเวลา และใช้เวลาหยุดงานเพื่อจัดระเบียบปั๊มอ๋อหรือทำกิจกรรมอื่นๆโอเคโอเค โอ้ตรงนี้ทำความสะอาดไม่ได้ เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา ลูกค้ามาลูกค้ามาผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โจ๊กหมูปิโตรเลียมยินดีรับใช้ครับผมคุณตำรวจต้องการอะไรครับ เติมน้ำมันเหรอ จัดไปครับคุณตำรวจ ปั๊บ เราต้องหยิบอันนี้นะ แล้วก็เอาไป เสียบตรงนี้ ทีนี้ก็ถึงจุดแล้ว เรียบร้อย เอาไปเก็บ โอเค จ่ายตังค์ครับคุณตำรวจ จ่ายตังค์ยัง ไปไหนครับ จะไปตรวจอะไร จะตรวจอะไรไม่ทราบขึ้นรถแล้วไปซะ ขึ้นรถแล้วไปซะ นั่นแหละขอบคุณที่ใช้บริการครับผมโจ๊กหมูปิโตรเลียมยินดีรับใช้ครับ
5 minutes later.
เฮ้ยมีลูกค้าเข้าอีกแล้ว ลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าโอ้โหมาแล้วจ้า วิ่งเจ้นมาแล้วจ้า สวัสดีครับโจ๊กหมูปิโตรเลียมยินดีต้อนรับครับผม โอ้โหรถสวยนะครับเนี่ยอ๋อโอเคโอเค ซื้อยังครับโอ้สายปั๊มสายปั๊ม รับเท่าไหร่ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรับ เท่าไหร่ดีครับ91หรือ95ครับ โอเคเติมเต็ม speed เรียบร้อย เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ อยากได้อีกเหรอ เฮ้ยมันเต็มแล้วนี่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่มีอะไรก็ใส่หัวกลับไปครับ เปิดประตูออกไป โอเคครับผมวันหน้ามาใหม่นะครับ มีลูกค้ามารอหรือเปล่า ลูกค้ามารอหน้าบ้านหรือเปล่าเฮ้ยมีโอ้โห สวัสดีครับโจ๊กหมูปิโตเลี่ยมยินดีต้อนรับครับผม โอเครู้แล้ว โจ๊กหมูปิโตเลี่ยมยินดีต้อนรับครับผม ก็จะเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้ว ปึ๊บโอเค45 บาท จ่ายตังค์เลยด้วยนะห้ามเบี้ยวเข้าใจป่ะ ถ้าเบี้ยวขึ้นมานะเบี้ยวขึ้นมานะ นะนะโดนนะเบี้ยวโดนนะ เฮ้ยมีรอยยังแล้วเว้ย โอ้โหในบ้านโคตรเหม็น เรามาดูนี่ดิเครื่องมือ ถุงขยะใช่ ถุงขยะ โอเคเก็บมา เก็บใส่ถุงมา โอ้โหของเล็กเล็กเล็กน้อยๆนี่ เก็บใส่ถุงขยะมาก่อนเดี๋ยวเอาไปทิ้งทีเดียวเลย ไอ้เจ้าของคนเก่านี่มันคงแบบไม่ค่อยดูแลนะ เก็บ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 โอเคเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ มีลูกค้ามาหรือเปล่าโอ้ยออกไปดูหน้าร้านก่อนโอเคไม่มีลูกค้า เก็บของเก็บของเก็บของให้น้องเก็บของ หมดยังบนโต๊ะ โอ้ทิ้งเป็นพานอะไรเนี่ย เก็บ เหม็นเหม็นนี่เก็บออกให้หมดเก็บ โอเค ตู้เย็นก็พังโอ้โห เหลือจะเชื่อชีวิต จะหมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย ออฟฟิศจะโล่งแล้วเนี่ยที่ทำการที่ทำงานของเรา มาทีนี้บ้านก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะทำไงกับบ้านได้มั่งขั้นแรก ถ้า ต้องกวาดสินะ โอเค ต้องถูกวาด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  กวาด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  ทำความสะอาดโอ้โหเศษฝุ่นเศษทรายเนี่ย
1 hour later.
โอเคบ้านเริ่มสะอาด บ้านสะอาด มันทาสีในบ้านได้ป่ะ ขบวนทางได้ป่ะขบวนทางไม่ได้เว้ย รีโนเวท โอ้ตรงนี้เที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนอีก ทาเสียเศษ ทาให้เศษ โอ้เลอะเลอะเปลือะเปื้อน โอเค โอ้โห บ้านสด สวยสดงดงาม มีไงข้างนอกข้างใน โอ้โห มีอะไรมาขายบ้างวะ built-in ภายในอ่ะ ตกแต่ง built-in อ่ะยังไม่มีเลย มีจดหมายเหรอ อีเมลนี้ถูกตั้งค่ายถูกซ่อน ฉันจะบอกความลับให้ คุณไม่ได้เล่นตามกฎอย่างถูกต้อง พวกเขาหลายคนถูกสร้างขึ้นให้ชัดเจน เพื่อกักขังผู้คนไว้ในเส้นทางของพวกเขา และยิ่งคุณจัดการกับมันมากเท่าไหร่ คุณก็เริ่มเห็นว่าอุปสรรค อยู่ตรงไหน บางครั้งชีวิตก็ต้องการ การเลือกที่เป็นสุภาษิต หากคุณได้รับสิ่งที่ฉันพูด อย่าปล่อยให้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านเข้ามาในหัวคุณ ฟังให้ดีนะ ขั้นแรกคือ ไปปรับพินทางซ้ายหรือว่าปุ่ม AD หรือคิดว่า จัดเรียงอย่างถูกต้องด้วยปุ่มสเปซ เฮ้ย มันคืออะไรกันเนี่ย มันคืออะไร ช่างมันเถอะ แต่วันนี้เรา คือแบบว่าเราจัดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะได้เวลานอนกันแล้ววันนี้ โอ้โห โจ๊กหมูปิโตเลี่ยม โอ้ย ตีสาม ตีสามยังไม่นอน เอาหาบ้านไม่เจอโอนบ้านอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นอนได้ป่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไร โอเคช่างมัน โอเคครับผมวันนี้โอ้โหมีตุ๊กตาตุ๊กตีนด้วยอ๋อนี่เอ้ยเราเอ้ย เอ้ย มานี่เลย อยู่ไหนออกมานี่เลย เอ้ยมาน้อยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงผี ไอ้หัวเราะวะ เสียงใครหัวเราะวะ อย่ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยกูมี หลวงพ่อนะเว้ย บ้า เสียงใครหัวเราะวะ นี่โอ้โหมาตั้งไว้ร่มโพร่มไทร ตั้งตรงไหนดี ตั้งตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บแง่ โอ้โหโคตรเท่ตั้งบนหลังคอมดีกว่า โอ้โหเท่ โอ้ โหจะเช้าแล้วโอ้ทำงานทั้งวัน ครับผมสำหรับวันนี้ ใน part ที่1นะครับผม สำหรับเกม Gas Simulator โอ้ยต้องขอตัว จบ part แรกเป็นเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอินดี้สายชิวครับผม ไว้ part ที่2เราจะมาทำอะไรต้องติดตามนะครับผม เอ้า เฮ้ย กูเพิ่งทาสีไปไอเด็ก โอ้มึงมาเขียนอะไรอีกแล้ว โอ้ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผมต้องไป โอ้ต้องไปลบอันนี้ก่อนนะสว่างแล้วต้องไปลบโอ้โห ภาพจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โดนแบนไหมเนี่ย YouTube เนี่ยโอ้ไว้เจอกันใหม่ครับผม